พระธรรมลูกาบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อหก การรอคอยพระเยซูสอง ยอห์นเติบโตมากับความคาดหวังของผู้คน บางทีเขาอาจจะกลายเป็นปุโรหิตที่รับใช้ในพระวิหาร เจริญรอยตามเศคาริยาบิดาของเขา โดยได้รับความเคารพจากประชาชน อย่างไรก็ตาม เมื่อเขาได้ยินพระวจนะของพระเจ้า เขาก็ทิ้งทุกสิ่งไว้เบื้องหลัง และออกไปในถิ่นทุรกันดาร และตะโกนทุกวันว่า จงกลับใจเสียใหม่ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว ไม่ได้อยู่ในตลาดที่มีผู้คนพลุกพล่าน หรือบ้านเรือนในหมู่บ้าน ยอห์นได้ทำเช่นนี้ในที่ต่างๆ เช่น ทุ่งโล่งและถิ่นทุรกันดาร ซึ่งมีคนน้อย และไม่ใช่แค่วันหรือสองวันเท่านั้น แต่เป็นเวลานานด้วย แต่น่าประหลาดใจที่มีคนจำนวนมากมาหายอห์น มีคนคิดว่ามีปัญหากับประเทศอิสราเอล และชีวิตของพวกเขาเองจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง พวกเขารับบัพติศมาจากยอห์นและถามว่าเราจะต้องทำประการใด ยอห์นตอบกลับ ผู้ใดมีเสื้อสองตัวจงปันให้แก่คนไม่มี และใครมีอาหารจงปันให้เหมือนกัน คนเก็บภาษีก็มาถามยอห์นด้วยอาจารย์เจ้าข้า พวกข้าพเจ้าต้องทำประการใด ยอห์นจึงตอบเขาว่า เจ้าทั้งหลายอย่าเก็บภาษีเกินพิกัด พวกทหารมาพบยอห์นและถามเขาด้วยว่า พวกข้าพเจ้าเล่าจะต้องทำประการใด ยอห์นบอกพวกทหารว่า อย่ากรรโชก อย่าใส่ความเพื่อเอาเงิน แต่จงพอใจในค่าจ้างของตน เรื่องราวของยอห์นเรื่องนี้บอกอะไรกับเราบ้าง ถ้าคุณรับบัพติศมา นั่นหมายความว่าเราต้องกลับใจและดำเนินชีวิตที่แตกต่างออกไป ซึ่งหมายความว่าเมื่อเราไม่มีอะไรที่สร้างความแตกต่างในชีวิตประจำวันจากผู้อื่น หรือจากวิถีชีวิตที่เราเคยมีชีวิตอยู่ เราไม่สามารถพูดได้ว่าเรารับบัพติศมาในฐานะผู้เชื่อ ยอห์นเป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัวปุโรหิต และมีชื่อเสียงตั้งแต่เกิด ดังนั้นคำพูดของเขาจึงมีพลังมากยิ่งขึ้น ดังนั้นบรรดานักการเมืองและมหาปุโรหิตที่เห็นเช่นนี้คงเกลียดยอห์น เมื่อยอห์นชี้ให้เห็นการกระทำผิดของพวกเขา และเรียกร้องให้กลับใจ พวกเขาคงจะรู้สึกเหมือนกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับอำนาจของพวกเขา ในที่สุดยอห์นก็ถูกประหารชีวิตในคุก แต่ต่อมาพระเยซูเสด็จมาตรัสถ้อยคำเหล่านี้ กลับใจ ยอห์นพูดกับผู้คนในแม่น้ำจอร์แดนและถิ่นทุรกันดาร คนเก็บภาษีและทหาร แต่พระเยซูตรัสกับผู้คนมากกว่านั้นมาก พระองค์ทรงสอนพวกเขาถึงความหมายของพระคัมภีร์ และดำเนินชีวิตในโลกนี้ในฐานะผู้คนของพระเจ้า ขณะที่ผู้คนฟังพระเยซู พวกเขานึกถึงยอห์น เออ นั่นคือสิ่งที่ยอห์นเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ ถ้อยคำที่ยอห์นเตรียมไว้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพระเยซูมาก พระเยซูทรงสรรเสริญยอห์นว่า ในบรรดาคนที่บังเกิดจากผู้หญิงมานั้น ไม่มีผู้ใดใหญ่กว่ายอห์น ในขณะที่เรารอคอยการเสด็จมาของพระเยซู เราก็อยากจะระลึกถึงยอห์นและเรื่องราวของเขาด้วย เราก็สามารถเตรียมคริสต์มาสด้วยใจคนที่ถามว่าเราจะต้องทำประการใด พระเยซูเราจะต้องทำประการใด เราควรเตรียมใจแบบไหนสำหรับคริสต์มาส